วันนี้ใค่อยากกิ๋นพิซซ่า <laughs> หั้นนะ คนเมืองใค่กิ๋นพิซซ่า เยียะคนเดียวก็ได้นะเจ้า มันบ่ยากเจ้า วันนี้จะเยียะกิ๋นนะกำเนาะ ส่วนผสมนะเจ้าก็จะมีแผ่นพิซซ่าสำเร็จรูปนะเจ้า ซื้อมาสี่แผ่นเจ้า มอสซาเรลล่า ชีส ชีสดิบ ไส้กรอก ปูอัด มายองเนส ซอสมะเขือส้ม ซอสพริก ออริกาโน่เจ้า ออริกาโน่เจ้า ส่วนผสมตึงหมดก็จะมีเต้าเอี้ยเจ้า เตรียมส่วนผสมเสร็จแล้วก็เอาซอสพริกนะเจ้ามาเทใส่แผ่นพิซซ่า แล้วก็จ๊อนเกลี่ยเกลี่ยหื้อมันบางๆ เจ้า จะใส่นักใส่น้อยก็แล้วแต่เฮานะเจ้า ใส่เต้าใดก็ได้เจ้า แผ่นนี้จะเยียะเป๋นกรอบบางนะเจ้า ไส้กรอกมาใส่นะเจ้า แล้วก็ใส่ด้วยมายองเนส ใส่ส่วนผสมตึงหมดตี้มีนะเจ้า ใส่ลงไปนักๆ เจ้า แต่จานนี้จะเน้นตี้กรอบบางนะเจ้า ก็เลยบ่ต้องใส่หนาเกินไปเจ้า ใส่ทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวก็เตรียมเอาไปอบได้เลยเจ้า แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า เอาไปอบได้เลยเจ้า จะใจ๊เตาอบลมร้อนเจ้า อุณหภูมิตี้ 180 องศา ใจ๊เวลานานตี้ 7 นาที ระหว่างตี้อบแผ่นบางกรอบนะเจ้า เฮาก็ป่อยทิ้งไว้หั้นเลยเจ้า ก็จะมาทำแหมแผ่นนึ่งเป๋นแผ่นหนานุ่มนะเจ้า แผ่นนี้เฮาใจ๊ซอสมะเขือส้มนะเจ้า ซอสมะเขือเทศเจ้า เทซอสมะเขือส้มใส่ลงไปเจ้า แล้วเฮาก็จะเอาออริกาโน่นะเจ้า ใส่ลงไปหน้า ใส่ไปตวยซอสมะเขือเทศ เพิ่มความหอมนะเจ้า เกลี่ยเกลี่ยมันเข้ากั๋น แล้วก็ใส่ทุกอย่างเหมือนกั๋นเจ้า ใส่เท่าตี้เฮามี ใส่เท่าตี้เฮาต้องก๋าน แต่แผ่นนี้จะเยียะเป๋นแผ่นหนา ก็จะใส่นักๆ นะเจ้า ใส่จ๋นท่วมเลยเจ้า ใส่กู้อย่างลงไปเลยเจ้า แล้วก็นำไปอบเจ้า แผ่นนี้จะใจ๊เวลาอบนะเจ้าตี้ 8 นาที ความฮ้อนจะใจ๊ตี้ 170 องศาเจ้า จะอบแบบนุ่มเจ้า แผ่นแรกสุกแล้วนะเจ้า ก็จะเห็นว่าหน้าต๋าของแผ่นแรกจะเป๋นแผ่นตี้กรอบบางนะเจ้า สีก็บ่ได้ไหม้นะเจ้า ก่ำลังดีเลยเจ้า แผ่นตี้สองก็สุกแล้วเหมือนกั๋นเจ้า แผ่นตี้สองก็จะออกมากรอบหน้านะเจ้า นุ่มใน นี่ก็คือหนานุ่มนั่นเองเจ้า หน้าหนา <laughs> แผ่นหน้าหนา นุ่มขนาดเจ้า หอม ชีสยืดแน่ๆ เลยแผ่นตี้สอง ก็ขึ้นอยู่กับความชอบเจ้า ชอบแบบกรอบบางก็ทำแบบกรอบบาง ชอบแบบหนานุ่มก็ใจ๊แบบหนานุ่ม ก็ทำแบบหนานุ่มเจ้า เสร็จเรียบร้อยตึงสองแผ่นเจ้า แผ่นกรอบบางก็น่ากิ๋นไปแหมแบบนึ่งนะเจ้า เหมาะสำหรับคนชอบกรอบบางนะเจ้า แหมแผ่นนึ่งหนานุ่มก็เหมาะสำหรับคนตี้ชอบหน้าหนา <laughs> หน้าหนานุ่มเจ้า มีชีสเยิ้ม แล้วแต่ใผชอบแบบไหนก็ทำแบบอั้นเจ้า ลำตึงสองเจ้า อันนี้จะเน้นตี้ชีสเยิ้ม อะหยังก็ เปิ้นใส่อะหยังเต๊อะน้องกับ
ออริกาโน่
ตี้มันเยิ้มๆ อะหยังก็
มอสซาเรลล่าชีส
ลำก่อ
ลำ
ตั๋วเองมักว่ะ มักก่อ
มัก บ่มีวันลืมแน่นอน
มักขนาด
มัก มักยิ่งกว่าอะหยังก็ฮู้เน่อ
<laughs> มักบ่ฮู้ เจ้า ดูเจ้า หนานุ่ม ดูตี้น่ากิ๋นก่อ
น่ากิ๋นก่ะโอ้โห
เอาสักแผ่นบ่
ยืด
เอาสักแผ่นบ่
เฮากิ๋นไปแล้วเน่อ
เออ